ไปลูกแรกถอยของพ่อเอามาแล้วของพ่อเอาลาบมาแล้วลูกลาก
หมกหมกลาบนะท่านผู้ชมวันนี้กินข้าวดึกหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่ารอบนี้ นี่เลย
เอามาเลย
นะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มา
นะลูกล่ามานี่
จานไม่มีวะ นี่แหละจานนี้แหละ กินถูกแล้วละมั้ง อู้ได้แล้วปะ
ตรงนี้จะไม่เตรียมตรงนี้จะเป็นคนละข้าง
อยากกินอันไหนจะกรอบอันไหนก็กินอันนั้น
คนละข้าง
อ้าวกินแค่นี้แหละกู มือดำมาก
จกออกมาพายข้าวเหนียว
ป้ามึงกินถั่วปะ
กินหาอะไรมากินกับแตงเหลือไหม
ล้างมือ
เอามา
ก็ไม่ล้างไว้นะ
ล้างไว้แล้วแล้วไม่ใช่หรอ
ล้างที่ไหน
ผักยังไม่ได้ล้างกันหรอ
กินอย่างนี้กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกล่ากินผักเหรอ
มัม
ลูกล่าจะม้ำอะไรม้ำผัก
มัมมัม
ม้ำแตงไหม
ไข่ดาวมันมีอยู่เนาะ
เตียง
ไปล้างไปล้าง
มันได้ล้างนะจังอ่ะ
ข้าว
แล้วแม่เอาไปล้างเหรอ
ข้าว
อยากดื้อนะพ่อจับน้องอะ
ข้าว
มานั่งกับพ่อ
ข้าว
อย่าดื้อนะ
ข้าว
กินเนี่ย มาเดี๋ยวปั้น จะป้อนให้ ทำยังไง
น้ำจิ้มไก่เผ็ดป่ะวะ
ไม่เผ็ดหรอก
อะลูกละ
อืม ไม่กินหรอ
ไม่จิ้มก็ไม่จิ้มอ่ะอาจจะเผ็ดก็ได้
อยากกินเผ็ดเหรออ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วหนู
เผ็ดน่ะ
อ่ะกินหมูหมูหมู กินไป เผ็ดอย่าร้องนะ
หมู หมู
กินดู กิน
เผ็ดไหม
อืมก็กินก็กินได้เอาที่เป็นมัน
ด้านนี้ขม ด้านนี้เหรอเชื่ออร่อยทั้ง
เอาที่เป็นมันให้น้อยๆมันหมูอ่ะ
ด้านเทียมมันขม ด้านนี้ขมพอนะ
มันกินได้มันไม่เผ็ดอืมป้อนข้าวมันแป้งเอาน้ำ เติมน้ำไว้
มีข้าวหรือเปล่า
กินดิมันหมูอ่ะมากิน
กินเอาเองอะ
อืม
น้ำอย่าเพิ่งเทเล่นหัว
เทให้น้อยๆ
มันเทเล่นมันเลยบอกอย่าเพิ่งเท
เทลองไว้เฉยๆเนี่ยมันกิน กินข้าวด้วยหนู
น้ำไม่พอ
อืมแผ่นอย่างนี้หนูก็กินก็กินไปเถอะ
เอาแก้วมาให้แม่ด้วยแดง
อืมแผ่นอย่างนี้หนูก็กล้ากินผมจะได้ยาวเร็วๆได้ดูดู
ๆเอาแก้วนั้นมาให้แม่ด้วย
อืม
เพชรบอกแล้วว่าเพชร
อืมบอกแล้วว่าเผ็ด
พ่อเอาแต่เพชรมาให้หนู
มันอยากกินไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ยาวผมไม่ใช้ยาวเร็วแล้วไส้สิขาดก่อนมันเพชร ไส้เห็นไหมน้องบอกเพชร
เนาะเผ็ดก็กินอยู่ กินไป
ไม่กินก็กินไข่นะลูกมันเพชร
อืม
ไม่กินไข่
กินหมูหรือกินเป็ดกินไก่กินอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มราดไก่ไหม
น้ำจิ้มจะเผ็ดนะลูกมีพริกอยู่นะ ไม่ต้องราดอะไรหรอกนะ
แม่ป๋าทำให้อันนี้ไม่เผ็ดหรอก
แยกออกก็ดีนะถ้าเผ็ดเรากินไม่ได้เลยนะถ้าโรยหมดก็ไม่มีแนวกินแล้ว
อืมจิ้ม
พอแล้ว
จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเลย จิ้มเลยนี่ไงป๊าป๋าเทแล้วไง จิ้มเลย เหม็นเอา
เม
เหม็นอะไรอ่ะ
กินหมูด้วยอ่ะงั้นก็กินหมูอ่ะ
เด็กรู้ไหมแมน
เผ็ดก็กินได้
ไม่กินไข่ไหม
นั่นน่ะเหม็น
ไข่ ไข่น่ะ
ไม่กินแล้ว
เลอะเทอะแล้วหนูนะ
มันงานดีๆมันก็เลอะเทอะ
เหม็นแต่นั่นน่ะเหม็นจริง เรื่องจริง
มันไม่ได้กินดีๆมันก็เหม็น ว่าสติมันปันปันเปิดรวนหมดแล้วมั้ง
ง่วง ง่วงแต่ไม่นอน ง่วงนอนแต่ไม่นอนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเห็นไหม
มาทำอะไร หืม หืมลืม ว่ามันปันปันปันอ๋อมันมาจับเข้า
อืมเปิดที่ไหนล่ะ พวกเขา ไม่ยังไม่อยากนอน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มากินมากินมาไม่ต้องสนใจมันหรอก
ไป เพชร
แซ่บ
ผมว่าเฮ้ยมันไม่กินอ่ะลาบอ่ะ กินได้หมู อืม
ก็แตง
เอาไหม อืม
ผักแตง
กินเลยเผ็ดก็กินไป เก่ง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 กินไป
กินไข่ทำ
กินไปเอา อืมเอาเอาอันนี้ไหม
เล็บ
เพชร น้องเพชร
เผ็ด
น้องไม่ต้องการกินน้องเพชร
อืม
นั่นน่ะ
น้องเพชรแล้ว
เพชรอีกแล้ว
น้องเพชร
หนูก็กินไข่เจียวนี่
อืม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 
ไม่ต้องกินเผ็ดๆแล้วหนูอ่ะพอแล้ว
หนูกินไข่เจียวไหม
กินข้าวนะมันจม ยุคโควิดนะครับ มีอะไรก็ต้องกินต้องทานนะครับ ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบผมด้วยนะครับ เอาข้าวยำมาด้วย แต่แบบมันเดี๋ยวมาผมรู้นะ
อืม
งานช่องยูทูบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันไหม
หน้าปากหนูก็มี
เด้อ อืม好的มาเด้อ 我รู้ตัวตัวอย่างอ่ะดูสิอ่ะ好的吗？啊，the the for follow the like the share only for YouTube อ่า number you YouTube มี thank you อืม แค่นี้แหละลาบหมูนะ